กากาพลิกแล้วแท็กจิ้มมาและฟอร์ดแล้วแต่หลบแล้วยิงก็โหเรียบร้อยหาแลนแตกมาจับอีกทีแล้วซันลูกนี้โอ้โหแล้วยังไงแตะหลบ เฮ้ยหยอดมา โค้งก็โห
Yes, I did.
รางวัลทุกครั้งเลยนะถ้าใครทายถูกนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้วเกมแรกมาโอ้โห สองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามนะครับ ACT Academy ครับนะเราก็จัดเต็มมาเลยครับ ใครทายสกอร์เท่าไหร่ใครทายถูกสามารถรับรางวัลได้เสื้อเพจเลยนะทายถูกคนแรกนะได้เสื้อเพจ STC NOEY นะเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ครับ ปิดเพลงหน่อยเพื่อความตึงครับ ไปลุย
Oh, hello there!
มาครับเกมแรก เริ่มเกมมาครับ ใครทายสกอร์เท่าไหร่ไปลุ้นกันนะทุกเกมเลยนะ ใครไม่ทันก็รอเกมสองครับแล้วแทงไปลูกนี้จับจับเข้าในลูกโอ้โห slipping shot ครับทุกคน ยังไม่มา เออร์วินชนหน่อยชิบหายแล้วหลุดแล้วชิบหายแล้วหลุดแล้ว เจราดเฮ้ยโค้งโค้งโอ้โห ปัดปลายมือเหมือนกันแหมทักทายกันไปสองทีนะครับ โอ้โหปั่นโค้งๆมานอยเออร์ปัดปลายมือนะครับ นอยเออร์โวยเพื่อนแล้ว ทำไมไม่กินข้าวอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่นะคนละโวยนะ นอยเออร์อะไรเซฟอยู่จะโวยว่าทำไมเพื่อนไม่กินข้าว โผล่ทิ้งไหม เออล็อบสัน เข้าซ้ายไหมล็อกกลับมาเข้าซ้ายไหมคือหลังไปครับ อาโน จอดติดและชี่ และชี่เข้าในมาที่ฮาลัน ฮาลันมาที่กากาฮาลันวันทู กากาพลิกตบทางขวาเออร์วิน รอก่อนนะโอ้โหยังไม่มีใครเติมมา เฮ้ยวีล่า ใจเย็นนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วนเดวี่เดวี่ไปแล้วแทงไปให้เดวี่จับหนึ่งทีแล้วโค้งโค้งโอ้โหติด เฮ้ย เออใจเย็นนะใจเย็นนะ แทงมา กาก้าพลิกแล้วแทงจิ้มมาแรชฟอร์ดแล้วแต่หลบแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยโดนนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ โอ้โหแรชฟอร์ด อ่ะ กลิ่นเริ่มกลิ่นเริ่มไม่ดีนะรู้สึก โดนนำไปเร็วเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ใครทายสกอร์ ฝั่งตรงข้ามศูนย์นะอดนะไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหโดนนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไปครับลุกุลิตลุยต่อ เอาประตูตีเสมอหน่อยครับฮาแลนด์แตกมาจับอีกทีแล้วซัดลูกนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนกันนะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนกันริคาโดกาก้าครับ ได้จากทีเด็ดลูกเขียบ แตะมาจับแล้วโอ้โห เสียบเสาเลยครับเสาสอง ริคาโดกาก้าบอกแล้วว่าอย่าตกใจ โอ้โหมามากันเร็วเลยครับ มีใครทายสกอร์สูงไหม ได้ลุ้นกันเลยนะโอ้ยยี่สิบสามนาทียิงกันไปหนึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ยโอ้ยที่จะลูกเขียว โอ้โหบล็อกได้ครับ ลูกศูนย์หรือเปล่า โค้งมาโอ้ยโดนโค้งโอ้ยเซฟจอจอเกือบ โอ้ย เซฟจอจอครับดูครับโขกมาโอ้โห เกือบแสกนะครับนอยเออร์ปัด ผลไปครับนอยเออร์ต้องแบบ นอยนอยเออร์บอกตุยท้องตุยท้องอะไรวะเนี้ย อาโน อาโนเปิดเข้ามาแล้วโอ้ยสายก้อยโขกไปครับ รอบสันจับหนึ่งทีแล้วปั่นติดครับเอาเข้าทางกาก้าโดนชนเสียจังหวะ กาก้าเอาตัดได้แล้ว ให้มาที่และที่เอาจะโตครับ มาสองคนครับอย่าตกใจค่อยๆพาไป ค่อยๆพาไปอย่าตกใจครับ อย่าตกใจอย่าตกใจโอ้โห ตกใจซะแล้ว อย่าตกใจอย่าตกใจ อย่าตกใจ ไม่ทันละชิบหายแล้วหลุดแล้ว ลุงลุมและชี่แล้วโอ้โห เกือบเกือบตกใจแล้วไง และชี่มาที่หาแลนครับ คือหลังไปที่กาก้า หาแลน มาที่กุลิตครับ อย่าตกใจครับ อย่าตกใจมาทางซ้ายก่อนครับ เสาสองโค้งมาโอ้โหโขไม่ได้เอากุลิตจับหนึ่งทีแล้วซัดหนึ่งทีโอ้โหไม่ได้ ทางขวาไปแค่ แทงตรงๆมาโอ้โหแรงไปหรือเปล่าเอา แล้วแหมเคลียร์ออกมาดีนะ อ๋ออ๋อยังไงยังไงโอเคอย่าตกใจอย่าอย่าตกใจใจเย็นใจเย็น ไปครับเอ้ย หาแล้วแหมตกใจแล้วเราแทงเสาสองถึงไหมถึงไม่ถึงเอ้ยอย่าตกใจ มันแล้ว เอออย่าตกใจ อย่าตกใจลุม ลุมแบบอย่าตกใจ โอเคลุม เกมตึงนะเกมตึงนะบอกเลย หยอดมาเคลียร์ไป แล้วจบครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ มีใครทายสกอร์เท่าไหร่บ้างนะ ตอนนี้จบหนึ่งหนึ่งนะครึ่งหลังอาจจะมีสักอีกสักสามสี่ลูกก็เป็นได้นะทุกคนเออ บอกแค่นี้ว่าอย่าตกใจ เอาเอาสกอร์แค่เก้าสิบนาทีนะใครทายถูกนะจะได้เสื้อเพจนะ เอาแค่เก้าสิบนาทีนะ ต่อเวลาไม่เกี่ยวนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงไปโอ้โห นอยเออร์เซฟ อ้าวลืมเปิดเสียงเกมหรือเปล่าครับได้ยินไหมเสียงเกม ได้ยินได้ยิน ผมทายทีหนึ่งก็ต้องให้พี่ยิงอ่ะ แต่พี่จะโดนยิงอย่างเดียวเนี่ยโค้งโค้งมาแล้วเนี่ยโค้งไป เล่นได้ไหมไม่ได้ว่ะชิบหายออกข้างนะ อย่าตกใจ อย่าตกใจ อย่าตกใจโอเคไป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  โอ้โหชิบหายแล้วตกใจตกใจซะแล้ว อย่าตกใจเบียดนะอย่าตกใจอย่าตกใจ โอ้โหหลุดมาไงวะนะเอออย่าตกใจไป โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปแบบไม่ตกใจ ไปครับอย่าตกใจ อย่าตกใจให้แล้วไปให้แล้วไปโอ้โหติดว่ะ อ๋ออ๋อดักปุ๊บโอ้ยดีนะอันนี้เขาไม่ตกใจนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแลชชี่โอ้โหสวย ไปแค่มาไป หาประตูที่สองหน่อยครับเรา ไปอย่าตกใจค่อยๆพาไป ดีดโอ้โหติด โอ้เกมตึงว่ะ อย่าตกใจดีดมา ดีดมาแบบไม่ตกใจเลยนะโอ้โหจ่ายแบบตกใจไปแล้ว หาแล้ว ค่อยๆไปอย่าตกใจอย่าตกใจค่อยๆพาไปครับ ค่อยๆพาไปค่อยๆพาพาไปโอ้โห ตกใจแล้ว เอออย่าตกใจ อย่าตกใจเออติดเซฟ ต้องแก้เกมมาหน่อยแล้วเกมตึงเหลือเกิน เกมตึงจัดครับ หมดหลอดกันหมดแล้วนักเตะผม หมดหลอดกันหมดแล้วฮะ ไปลุงลุมไปลุงลุมขอคุมครม ใครที่มาที่หลังนะใครที่อยากทายสกอร์นะครับร่วมสนุกนะ กติกาคือต้องกดแชร์เพจนะเป็นสาธารณะจะขึ้นอ่าจะขึ้นยศแชร์นะจะขึ้นยศแชร์นะครับ ต้องจะทายก่อนแข่งนะจะเปิดทายก่อนแข่งทายตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ จะทายเปิดก่อนแข่งทุกไม้นะครับ ทั้งสี่ไม้นะจะทายได้ทั้งหมดสี่ครั้งเลยนะ ใครทายถูกคนแรกก็ได้เสื้อเพจไปนะไปบันดีดิโอ้โหมีพื้นที่ให้ลุงลุมแล้วขวามาก่อนนะ ทางขวาว่างขวาโล่งขวาว่างโอ้โหช้าวะ โอ้ตกใจทำไม อืม ไปแล้วไปครับโอเคโอเคอย่าตกใจอย่าตกใจทางซ้ายไปโอเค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  โค้งโค้งโอ้โหแรงไปว่ะ แรงมาเอาวีล่าจับได้ อย่าตกใจโยนครับจับแล้วยิง ตกใจแล้วรีบรีบจ่ายไปหน่อย มาเดวี่ไปแล้ว โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ตกใจ ดักแรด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 ชนโอเค โอ้โหอย่าตกใจดิเฮ้ย อย่าตกใจเพื่อนรัก คือหลังไปก่อนโอเค โอเคให้แล้วไปให้แล้วไปให้ไปโยครับโยครับโยครับ โอ้โหย้อนหลัง มันช้าไปหน่อยวะ อย่าตกใจ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอเควิลล่า ทางซ้าย โยนครับไป เอาไปแล้วข้างหลังไปแล้วแต่หนึ่งทีแล้วซัดโอเคสองหนึ่งครับมาก็บอกแล้วว่าอย่าตกใจค่อยๆไปค่อยๆไป พอหลันครับ นำแล้วสองหนึ่งครับ เดโก้ฟอร์ลันนะ มีใครทายสกอร์ไว้สองหนึ่งไหมครับ มีไหมโอ้โหจะหมดเวลานะใครทายสองหนึ่งนะโอ้โห นอนรอตีพุงแล้วนะเสื้อเพจ STCNOEY ส่งตรงถึงบ้านคุณ โอ้โหจังหวะหยอดนะฟอร์ลันวิ่งเปิดช่องไปนะวิ่งหลอกแคมเบลให้ดึงตัว ให้ดึงตัวประกบลงมา แล้วก็วิ่งสอดตัดหลังไปครับ โอเคครับอย่าตกใจนะ นำแล้วสองประตูต่อหนึ่ง เปลี่ยนหน่อยครับ อุ้ย ดูครับโอ้โหจ่ายสิบแล้วทดหนึ่งนาทีครับโอ้โหชนแล้วยังไงแตะหลบปุ๊บ เฮ้ยหยอดมาโหโอ้โหสองสองโอ้โห โดนนาทีบา โอ้โหใครทายสองสองนะเตรียมรับรางวัลเลยนะ โอ้โหโดนนาทีบ่าวครับ ใครทายสองสองไว้เตรียมรับรางวัลเลยนะ ใครทายสองสองไว้ไหมครับนาซา โอ้โหโดนนาทีบ่าวครับ เกมตึงมาตั้งนานครับ โอ้โหโดนโขกจ่อๆครับแสกหน้าไปเลยครับ โอ้โหแล้วนาทีที่เก้าสิบสองแล้วหมดเวลาแน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้โห จบเกมนะยังมีต่อเวลาพิเศษอีกนะครับสองสองนะครับ ยังมีต่อเวลาพิเศษนะครับ โอ้โหโอกาสจบสกอร์เรามีน้อยกว่าอีกนะครับเออ บุก คุณสองหนึ่งสองสามนะบุกเยอะกว่าเราอีกนะครับ นี่เดือดจัดครับเดือดจัด นาทีบ่าครับ อย่าตกใจไปครึ่งหลังมามาแน่ครึ่งหลังมาแน่เขียนลูกเขียนอะไร ขวาไป ไปแล้วไปเออร์วิน เบคแฮมสวย เสาโขกลูกนี้โอ้โหชนคานแล้วซ้ำไม่โอ้โหไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่เข้าวะ โอ้โหจ่อๆแล้วชนคานแล้วโอ้โหยิงซ้ำไม่มันไม่เข้าได้ยังไงวะเนี่ยลูกนี้ มันต้องเป็นประตูแล้วลุงลุง โอ้โหปล่อยให้เขาเตะอัดเฉย โอ้โหกูกูเลยเชื่อเลยลุงลุงจ่อๆโอ้โหแล้วโอ้โหแล้วโดนเตะอัดออยไม่เราไม่มีความดุดันเลย รูปแบบนี้มันแบบต้องกล้าได้กล้าเสียนะ ดังหักก็คือดังหักนะครับพุ่งทะยานไปหม่องเลยนะ เฮ้ยอย่าตกใจเอ้ยโดนยิงโอ้โหสามสองชิบหายแล้ว โดนเลยครับจอจอ โอ้โห ตอนนี้จังคมครับ คุณสองหนึ่งสองสามนะครับ หม่องมาฮาเลน พลิกมาโอ้โหจ่ายแบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วซัดซ้ายแล้วเต็มข้อนะเสาสอง เรียบบอกเลยว่าเรียบ โอ้โหเนี่ย ปัดมาแล้ว โอ้โห เต็มข้อเกินโดนอย่างนี้ครับ โดนอย่างนี้มีร้องนะบอกเลย กุลิครับฟอรันโอ้โหที่เราเขียนไม่มาแล้วอ่ะชิบหายแล้ว อาเลน อาเลนพามาโยนมาแต่โอ้ยตอนเลสเผาดี ยังเคลียร์ได้ครับ อย่าตกใจ อย่าตกใจฟอรันไป ไปแบบไม่ตกใจแต่หลบฟอรันแทงอีกแล้วอย่าตกใจฟอรันอย่าตกใจยิงโอ้โหติดเซฟ ยังยังยัง ยังไม่มายังไม่มา โอ้โหนับแค่เก้าสิบนาทีนะครับทายสกอร์นะ โค้งๆครับ อย่าตกใจไม่ได้ครับ มาที่เออร์วินครับ เออร์วินแตะหลบมาม้วนม้วนหลอกม้วนหลอกโอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลยว่ะ พลิกพลิกทางนี้โอ้โห ไม่มีใครมาช่วยเออร์วินเลยครับไม่รู้จะเล่นกับใครครับ โอ้โหจบครึ่งแรกไปนะช่วงต่อเวลาพิเศษนะโดนนำอยู่สามสองนะได้ลูก ยิงจากตอเลสนะโอ้โหยิงโคตรแรงครับ ต้องเอาสักหนึ่งประตูนะเพื่อไม่ให้แพ้นะ สักหนึ่งประตูนะบอกเลยมันแน่ เบคแฮม ลุงลุงครับ โอ้โหช้าเอ้าชนได้ไหมลุงโอ้โห ไม่ได้อีกสิบนาทีสุดท้าย จะทันไหมจะทันหรือเปล่า อีกสิบนาทีสุดท้าย เฟอร์นันโดตอเรส ยัดมาที่มันดินี่มันดินี่ชนเสียเสียจังหวะสวย มาที่ฟอร์รันคืนหลังแล้วเบคแฮมพาไป กระชากมาดีดนิดเดียวแล้วฟอร์รันพลิกหลบแล้วดีดให้โยนครับเอ้าถึงลุงๆแล้วโอ้โหช้า ไม่ได้การครับจังหวะนี้โดนเบียดแย่งมาตอเลสหนึ่งหนึ่งแล้วแต่หลบ โอ้โหแทงฮาแลนด์หลุดจ่อๆแล้วแต่หลบนิดนึงเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อสอง โอ้โห โดนยิงไปแล้วครับหนีห่างและน่าจะตอกฝาโลนะลูกนี้บอกเลย น่าจะ น่าจะเรียบร้อยนะเกมนี้ น่าจะไม่รอดนะ เหนื่อยกินข้าวเลยครับโอ้โหอิ่มแล้วอิ่มแล้ว โดนไปสองลูกอิ่มแล้วครับ โอ้โหโดน โดนพลิกนรกครับจากในเกมนะนำอยู่สองหนึ่งแล้ว แล้ว โดนนาทีบาปนะสองสองแล้วโอ้โหโดนพลิกล็อกยาวเลยครับเอาหยอดไปลุงลุม ซัดซ้ายโอ้โหเอ้าไม่เข้าโอ้โหไม่ทันอีก เบคแฮมโอ้โหแล้วจบเกมนะ จบเกมนะแพ้ไปสี่ประตูต่อสองนะครับ ในต่อเวลาพิเศษนะครับ ในเวลาเสมอสองสองนะมีใครทายสกอร์ถูกไหมครับ จบไปแล้วไม้ที่หนึ่งนะครับ ศูนย์สองหนึ่งสองสามนะบอกเลยว่าตึงโคตรตึงนะครับโคตรมัน โคตรเถื่อนบอกเลย